สวัสดีค่ะคุณผู้ชม นอกจากคู่เรียวคู่จิ้น กระแสความปังของคู่ LingOrm จากงาน ห้าสิบสี่ ปี Three Miracles ก็ไม่ธรรมดา เอฟ ซี Request กันเข้ามาไม่หยุด อยากเห็นความน่ารักของคู่นี้ในกองใจซ่อนรัก ทักมาถูกที่ เพราะทางนี้ก็สาย spoil วันนี้จัดให้เลยค่ะ ถ่ายทำมา สอง เดือน เคมีแรงไม่ไหว หลิงหลิงศิริลักษณ์ OrmKornnaphat ทำทีมงานใจเหลวกับบทคุณหมอฟาลดากับซุปตาเอิญทั้งคู่เปิดใจกับสีสันบันเทิงว่ามีฉากฟินจุกๆ แต่ฉากดราม่าท้าทายความสามารถก็ช่ำขอกำลังใจรัวๆก่อนปิดกล้องซีรีส์ใจซ่อนรักเร็วๆนี้ค่ะ
ใจหาย เพราะว่าใกล้จะปิดกล้องแล้ว แต่ว่าอีกใจหนึ่งก็อยากให้
รีบ on เร็วๆรีบดูเลยกันเลย
รีบออน แฟนๆ จะได้ได้รับชมที่ยากที่สุดก็คือซีนอารมณ์แต่เป็นการจากที่ยังรักกัน หลิงว่าตัวละครฟลดามันฉลาด มันอาจจะมีวิธีอื่นหรือเปล่า แต่ณตอนนั้นอะมันไม่มี
สำหรับสำหรับเอิญเอิญก็ว่าซีนนั้นเหมือนกันเล่นกับหัวใจนิดนึงอ่ะมันเหมือนแบบเออเราเสียใจจริงๆออกมาจากซีนแบบนั่งซึมอะไรเงี้ย
อืมที่เรารักกันทั้งคู่แล้วจากกัน มันเป็นอะไรที่เห็นยากในในชีวิตจริง